สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ วันนี้นะครับมาพบกับเจ้าตัวนิสสันนะครับ nissan march นะครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับหรือปี ห้าสี่ เกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้เป็นตัว S นะครับลูกค้า แล้วคันนี้นะครับ เป็นรถที่ อ่าเป็นตัวโรนะครับเป็นตัวโรที่สุดของ nissan march นะครับ ถ้าใครนะครับมองหารถนะครับในราคาแสนกว่าบาทนะครับดาว สองหมื่นห้าพัน นะครับ ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับงวด สองพัน กว่าบาทเท่ากับมอไซค์นะครับ แต่เรานั่งกันได้สี่คนถึงห้าคนนะครับ สะดวกสบายกันแดดกันฝนนะครับ ในราคามอเตอร์ไซค์เลยนะครับคันนี้นะครับผมขออนุญาตแนะนำนะครับคันนี้ รถวิ่งได้ประมาณแสนเก้านะครับเกือบจะสองแสนแล้วนะครับ โดยรวมนะครับเครื่องยนต์ดีนะครับ เพราะว่ายังวิ่งน้อยอยู่นะครับ ส่วน ล้อนะครับล้อผมได้มีการทำเปลี่ยนล้อแม็กใหม่นะครับ เป็นล้อล้อแม็กมือสองนะครับ หลายๆท่านที่กดติดตามผมอยู่นะครับท่านจะเห็นว่ารถคันนี้ที่ผมทำการรื้อนะครับทำการรื้อล้างนะครับ ก็คือคันนี้นะครับ ทีนี้เราก็ได้ทำการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะเหลือนะครับการเก็บภายนอกนะครับ ที่มีสีรอยตาม ตัวรถนะครับผมก็จะทำการเดี๋ยวค่อยทำสีนะครับอยากให้ลูกค้านะครับ ได้มาดูตัวรถก่อนนะครับถ้าดูตัวรถชอบแล้วเราค่อยทำสีให้นะครับจะได้ สบายใจนะครับว่ารถการทำสีมามันเป็นลักษณะยังไงนะครับเริ่มต้นที่จะการทำสีเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ สิ่งที่เรารีวิวก็คือเราจะบอกความจริงให้กับลูกค้านะครับให้ลูกค้าได้รู้ว่าเออรถคันนี้ได้มีการล้างไม่พื้นไม่ผุนะครับมีการทำสีจะต้องทำสีตรงนั้นตรงนี้นะครับนี่ก็คือการรายงานของ ของทางเต็นท์เรานะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามและก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าใครนะครับอยากมีพี่น้องนะครับอยากได้รถ เจ้าตัว nissan march นะครับราคานะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับดาวที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับไม่ต้องค้ำนะครับ ได้ทุกอาชีพนะครับไม่ต้องค้ำขอเครดิตใสนะครับ เราจัดได้นะครับ ทั่วไทยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าด้วยนะครับ เรามาดูกันครับรถคันนี้นะครับ สีที่จะต้องทำนะครับก็จะมีหลังคานะครับ จะมีรอยหลังคานะครับที่เป็นสีงอกๆใช่ไหมเห็นไหมครับ สีงอกๆนะครับ เป็นการเกิดรอยนะครับรถจอดตากแดดนะครับ รถคันนี้ไม่มีการชนหนักนะครับ ไม่มีการชนหนักนะครับไม่มีเลยนะครับผมดูแล้วนะครับ แต่ก็มีการรอยขูดขีดเล็กๆน้อยๆนะครับ รถในคันนี้ก็ถือว่า น่าจะนำไปใช้ใน ส่วนเล็กๆนะครับไปตลาดนะครับ เดินทางที่ไม่ไกลมากนักนะครับจะเหมาะนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่ใช้แล้วก็เดินทางไกลนะครับก็ไม่ไม่แนะนำนะครับเพราะว่ารถคันนี้เกิดเป็นเครื่องยนต์ พันสองร้อย นะครับ รถก็จะมีปัญหาเรื่องลูกปืนนะครับส่วนมากนิสสันรุ่นนี้นะครับจะมีปัญหาลูกลูกปืนนะครับสึกเร็วนะครับ ลูกปืนล้อนะครับลูกปืนล้อนะครับ ที่ผมเคยซ่อมมานะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสีงอกนะครับ ตามอายุการใช้งานของมันนะครับแต่ตัวโครงรถหลังคาเนี่ยบางๆนะครับไม่เคยทำสีนะครับ ตัวนี้จนเป็นพลาสติกสปอยเลอร์นะครับ จะมีการทำสี ถือว่าคุ้มนะครับราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทอันนี้ราคาเงินสดเราลดได้อีกนะครับเงินสดผมลดให้อีกนะครับ เพราะว่า อันนี้ก็คือราคาเงินผ่อนนะครับ เป็นล้อแม็กขอบสิบห้านะครับผมได้เปลี่ยนล้อแล้วครับใครที่ ยังไม่ได้ดูคลิปรถคันนี้ตั้งแต่เข้ามานะครับผมก็ได้ทำการรื้อพรมนะครับ เป็นล้อกระทะอยู่นะครับทีนี้ผมก็เปลี่ยนล้อใหม่นะครับ ซึ่งเป็นล้อมือสองนะครับลูกค้า ยางก็เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็สภาพถือว่าใช้ได้นะครับ ภายในนะครับ เราก็มีการทำความสะอาดนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูดฝุ่นนะครับ พื้นล่างนะครับ ตรงเบาะนะครับเราก็ทำหมดแล้วนะครับท่านลูกค้า ข้าง ด้านบนนะครับ ก็มี สะอาดนะครับก็สะอาดไม่ได้มี สกปรกนะครับถือว่าใช้ได้นะครับในราคาแค่นี้นะครับก็ถือว่า ลูกค้าก็พอผ่อนไหวนะครับ ห้าปีนะครับในระยะการผ่อนห้าปีนะครับเริ่มต้น นะครับใครที่ ชอบในราคารถเท่านี้นะครับผ่อนนะครับไป ตลาดพาลูกพาหลานไปโรงเรียนนะครับเนี่ยซื้อเผื่อไว้ให้ท่านพ่อท่านแม่นะครับ นะครับตะเข็บนะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็ รอยเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกระจกมือหมุนคือหมุนทุกอย่างนะครับ อ่า ข้อดีของกระจกมือหมุนมีตรงไหนครับ บอกได้เลยนะครับว่าข้อข้อดีของมันก็คือ จากดูข่าวนะครับในเวลารถจมน้ำรถ ตกน้ำนะครับคนออกไม่ได้นะครับ ระบบไฟฟ้าล็อกทันทีนะครับ ถ้าคุณไม่ตั้งสติแล้วรีบกดกระจกลงเพื่อจะออกนะครับ ระบบไฟฟ้าจะทำงานทันทีนะครับ แล้วระบบ center lock ก็จะล็อกทันทีเราจะออกไม่ได้นี่ต้องตั้งสตินะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับดูแลตัวเองเวลาขับรถนะครับเผื่อมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ ส่วนเจ้ากระจกมือหมุนนะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นนะครับเราสามารถหมุนลงได้ตั้งสติแล้วรีบหมุนได้ครับ เราจะเอาตัวรอดได้นะครับ ก็คือ ไฟฟ้ามันจะไม่ล็อกนะครับ เราก็สามารถหมุนได้เลยนะครับ หมุนได้เลยตรงนี้นะครับ ก็เป็นข้อดีของรถ ตัวโลนะครับตัวธรรมดา ก็เป็นข้อดีของของเขาเลยนะครับ นี่จะย้อนแสงหน่อยนิดนึงนะครับ กระจกมือหมุนทั้งสี่บานนะครับทั้งสี่บานเลยคันนี้นะครับ ตัวโครงสร้างเดิมนะครับตัวโครงสร้างเดิม ไฟท้ายเดิมนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่า ผมได้ขัดสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีนะครับท่านลูกค้ามีมีมีจุดหนึ่งนะครับ มีจุดหนึ่งนะครับที่ที่จะให้ดูนะครับก็มี รอยงอกนะครับตรงฝากระโปรงด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับ พวกเล็กๆน้อยๆนี่ครับผมเก็บงานให้แน่นอนนะครับ เก็บงานให้เลยนะครับก็จะมีฝากระโปรงด้านนี้ด้วยนะครับฝากระโปรงเดินนะครับน็อตไม่ขยับนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ คันนี้ก็ถือว่า ลูกค้าเอาไปก็ขอพร้อมใช้นะครับ ส่วนในเรื่องทำการทำสีนะครับผมทำให้นะครับลูกค้า เราบริการนะครับ หลังการจัดไฟแนนซ์นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ ให้กับลูกค้านะครับเช็คระบบไฟแอร์ทุกอย่างนะครับให้กับลูกค้าก่อนปล่อยรถนะครับเน้นย้ำนะครับทางร้านเราก็ได้ขายรถตามสภาพนะครับแล้วก็จะดูแลลูกค้านะครับ ในส่วนที่ เป็นงานบริการเราก็ดูแลให้นะครับผมและรถยนต์รถยนต์ทุกคันนะครับประกันเครื่อง หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ ลูกค้าสอบถามติดต่อเข้ามาได้นะครับศูนย์ หก สอง หก เก้า หก หก สอง สอง เก้า ผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนอยู่ที่ไหนนะครับ ทำอาชีพอะไรนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ อายุเท่าไหร่นะครับ จัดไฟแนนซ์ยังไงไม่รู้เรื่องยังไงติดต่อสอบถามได้ครับไม่ใช่ว่าจะซื้อรถกับผมหรือคุณจะไม่ซื้อนะครับแต่คุณอยากสอบถามนะครับสอบถามได้ทุกเรื่องนะครับ เรายินดีให้บริการนะครับผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์นะครับ อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ทางเต็นท์เรานะครับก็ มีรถจำนวนไม่เยอะนะครับมีรถเก๋งหนึ่งคันคือคันนี้แหละครับ เป็นตัว เป็นตัวขายเลยครับตัวนี้ตอนนี้รถเก๋งเหลือหนึ่งคันนะครับ ส่วนปิกอัพนะครับก็หมดไปเรียบร้อยนะครับก็ไม่ไม่เหลือเลยนะครับลูกค้า ส่วนปิกอัพก็ไม่เหลือเลยนะครับ สีนี้ไม่ต้องตามที่ผมบอกนะครับตัวสีโครงโครงสร้างโครงถังนะครับ เดิมครับการันตีได้นะครับลูกค้ามาดูรถได้นะครับ ถือว่าพร้อมใช้นะครับ ยังไงครับท่านลูกค้าถ้าสนใจก็ ลองสอบถามดูได้นะครับ รถคันนี้ราคาไม่แรงนะครับดีกว่า ผ่อนมอไซค์นะครับ บางทีดาวมอไซค์ดาวเป็น สองหมื่น สามหมื่น นะครับ เราก็งวด สองพัน กว่าเหมือนกันนะครับถ้าใครอยากไว้มีไว้ให้กับพ่อแม่นะครับไว้ส่งลูกหลานนะครับที่ไปทำงานนะครับผมก็ผมแนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Nissan March ตัว S นะครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ท้ายนี้ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณทุกกำลังใจครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ